ท่านผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คุณอิทธิพลคุณปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนี่ท่านเป็นประธานงานแถลงข่าวนี้นะฮะการยื่นประมูลสิทธิ์ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมประจำปีของเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ ขององค์การยูเนสโกครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะคุณวิลาวัณย์วรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะฮะดรอัญชการศรีบุญเรืองประธานกรรมการส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือทีเซปนะครับและประธานกรรมการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะฮะแล้วก็ยังมีคุณจิรุตอิสลางกูลณอยุธยาผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการทีเซปด้วยนะฮะและดรชาคริตพิชยางกูลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับที่ห้อง Creative Space ชั้น ห้า ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะฟังรายละเอียดของงานนี้กันหน่อยครับ
ครับจากการที่ประเทศไทยนะครับวันนี้เราทุกหน่วยงานมาร่วมกันเพื่อที่จะเสนอ การประมูลสิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะครับ ยู ซี ซี เอ็น Annual Conference ปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับหรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งทาง หน่วยงานภาครัฐโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับทาง จังหวัดเจ้าภาพคือจังหวัดเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและหน่วยงาน ตามภารกิจที่ดำเนินการก็คือทางสำนักงาน เศรษฐกิจสร้างสรรค์สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะครับได้ร่วมกันแถลงถึงความสำเร็จในการที่เรา จะเข้าไปยื่นเป็นเจ้าภาพในการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในเมืองสร้างสรรค์ด้านวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกนะครับซึ่งในประเทศไทยเรามีอยู่ห้าเมืองนะครับทั้งเชียงใหม่สุโขทัยกรุงเทพภูเก็ตเพชรบุรีนะครับซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในนามประเทศไทยเสนอตัวนะครับก็คือจะมีความพร้อมด้านความเป็นพหุวัฒนธรรมเรื่องของการเดินทางเข้าออกนะครับโลจิสติกต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็การดูแลความปลอดภัยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้วันนี้ประเทศไทยพร้อมประเทศไทยพร้อมแล้วนะครับสำหรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็จะทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศไทยนะครับเพราะว่าในเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ทั่วโลกจะมี เก้าสิบ ประเทศ สองร้อยเก้าสิบห้า เมืองนะครับก็ทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ชื่อเสียงประเทศไทยที่ได้จากสาระเนื้อหาการประชุมด้วยนะครับก็จะทำให้เมืองสร้างสรรค์เมืองอื่นๆในประเทศไทยที่กำลังจะขอขึ้นทะเบียนเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางทางด้านวัฒนธรรมได้รับการขึ้นทะเบียนต่อไปด้วยนะครับจะมีผลดีต่างๆตามมาครับก็อยากให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับได้ช่วยเป็นกำลังใจให้การยื่นประมูลสิทธิ์ครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปนะครับเพราะว่าผลประโยชน์มหาศาลจะเข้ามาสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งด้านซอฟต์พาวเวอร์ครับเรามีความโดดเด่นนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หลายๆเมืองมีความโดดเด่นทั้งด้านอาหารเสื้อผ้าเทศกาลประเพณีศิลปะต่างๆครบถ้วนครับก็เป็นวาระสำคัญอีกวาระหนึ่งที่อยากให้คนไทยทุกคนได้ร่วมเป็นกำลังใจและภาคภูมิใจไปกับการยื่นประมูลสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเรายื่นประมูลสิทธิ์นะครับการที่เราตั้งเป้าก็คือหนึ่ง ชื่อเสียงที่จะได้จากการประชุมนะครับแล้วก็เรื่องของการเสนอตัวในเมืองต่างๆในอีกเจ็ดสาขานะครับรวมถึงรายได้ที่เกิดขึ้นจากการจัดการประชุมครับเพราะว่าไม่ใช่แต่ผู้บริหารเมืองอย่างเดียวในการประชุมจะมีองค์คณะมีคณะในเรื่องของการเดินทางก็จะเกิดการใช้จ่ายเงินการเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับแล้วที่สำคัญคือการจัดประชุมเนี่ยจะเป็นวาระที่ผู้ที่เกี่ยวข้องจะเดินทางมาครับอาจจะต่างจากการท่องเที่ยวว่าจะต้องเป็นวันหยุดจะต้องเป็นวาระที่ที่ไปเที่ยวได้ใช่ไหมครับฉะนั้นการประชุมจะเป็นอีกหนึ่งในการ ดำเนินการด้านการตลาดที่ทำให้เกิดรายได้และชื่อเสียงกับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหัวข้อข้อหัวข้อการประชุมเนี่ยตรงกับเอกลักษณ์ที่ประเทศไทยเรามีครับเราจึงเสนอตัวเท่าทำการประมูลสิทธิ์นะครับเราคิดว่ารายได้จากการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยคุ้มค่าครับใช้งบประมาณไม่มากในเรื่องของการยื่นประมูลสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพก็ไม่มากแต่รายได้ที่เกิดขึ้นและชื่อเสียงเกิดขึ้นมหาศาลนะครับก็ตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับสำหรับการห้าวันในการจัดการประชุมนะครับยังไม่รวม การเตรียมการแล้วก็ชื่อเสียงที่จะตามมาหลังจากการประชุมด้วยคิดว่าคุ้มค่าครับสำหรับคนไทยและประเทศไทยในการยื่นประมูลสิทธิ์ครั้งนี้
นี่ก็จะไปยื่นประมูลสิทธิ์กันนะครับ
ค่ะ